สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเดี๋ยวไปรับชมรับฟังและไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะกิจกรรมนี้มีชื่อว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ กิจกรรมนี้จะมีสองตอนแต่คุณครูจะไม่ให้นักเรียนทำตอนที่หนึ่งนะคะจะให้ทำตอนที่สองนะคะตอนที่สองคุณครูก็จะประยุกต์ให้นะคะไม่ต้องแบ่งกลุ่มนะคะให้นักเรียนทำได้ด้วยที่บ้านได้เลยนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะศึกษาวัฏจักรชีวิตของยุงของกบของผีเสื้อของมนุษย์ของไก่และก็ของช้างจากนั้นนักเรียนก็เปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของทั้งหกชนิดนี้นะคะรวมไปถึงวัฏจักรชีวิตของคนด้วยนะคะเปรียบเทียบดูว่าเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะคะและให้ตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะตอบเฉพาะตอนที่สองนะคะตอนที่สองจะมีคำถามเยอะมากเลยนะคะ จะมีสิ่งที่ให้ทำเยอะด้วยนะคะะมาดูนะคะตอนที่สอง อันแรกเลยนะคะจะให้นักเรียนวาดแผนภาพวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงนะคะ นักเรียนก็ศึกษามาก่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าปกติเราต้องทดลองการที่หนึ่งมาก็คือจะต้องสังเกตวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงแต่ครูไม่ให้นักเรียนทำนะคะนักเรียนสามารถดูจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะเพราะว่าปลาหางนกยูงไม่ใช่เป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะจะออกลูกเป็นตัวเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มตั้งแต่ตัวอ่อนนะคะแล้วก็เป็นตัวเต็มวัยเลยนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนมาบันทึกนะคะขั้นสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะข้อที่หนึ่งสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์และการดูแลรักษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ในนี้นะคะข้อมูลตรงนี้นักเรียนเลือกสิ่งมีชีวิตอะไรมาหนึ่งอย่างนะคะจากหกอย่างเมื่อกี้นะคะแล้วนักเรียนก็ศึกษาแบบเจาะลึกลงไปเลยแล้วก็มาตอบตรงนี้นะคะคุณครูคุณครูจะเลือกผีเสื้อนะคะคุณครูก็จะศึกษาของผีเสื้อนะคะเยอะ อ่าวัฏจักรชีวิตคุณครูก็ตอบว่าผีเสื้อนะคะแล้วคุณครูก็เขียนว่าวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อแบ่งออกเป็นสี่ระยะจะจะมีระยะไข่ระยะตัวอ่อนระยะดักแด้และก็ระยะตัวเต็มวัยนะคะถ้านักเรียนสนใจสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นนะคะก็ศึกษาแล้วก็มาเขียนแบบนี้ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะคำถามอีกนะคะก็คือการดูแลรักษาวัฏจักรชีวิตก็ต้องตอบว่าผีเสื้อก่อนนะคะเพราะครูศึกษาเรื่องผีเสื้อนะคะ ดูแลอย่างไรวัฏจักรของเขาก็ก็คือไม่ ไม่ควรที่จะทำลายระยะใดระยะหนึ่งของวัฏจักรของผีเสื้อนะคะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในพื้นที่การเกษตรนะคะตอบประมาณนี้นะคะ ข้อที่สองนำข้อมูลที่สืบค้นมาสร้างเป็นแบบจำลองวัฏจักรชีวิตคุณครูศึกษาผีเสื้อคุณครูไปสืบค้นมาแล้วนะคะว่า ผีเสื้อนะคะเริ่มตั้งแต่ไข่จากนั้นก็ไปเป็นตัวอ่อนกลายเป็นดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะผีเสื้อจะมีวัฏจักรชีวิตสี่ระยะนะคะคุณครูไปศึกษามานะคะ หรืออาจจะนักเรียนอาจจะศึกษาจากอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป .สาม ก็ได้นะคะ ข้อที่สาม เปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่สืบค้นกับวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงครูก็วาดรูปวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงฝั่งหนึ่งก็วาดวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะแล้วดูว่าเหมือนกันหรือต่างกันนะคะปรากฏว่าต่างกันนะคะปลาหางนกยูงมีแค่สองระยะนะคะก็คือตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยเลยนะคะแต่ผีเสื้อมีสี่ระยะนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะมาทำลงในในตารางนี้เรียบร้อยนะคะนักเรียนก็พิจารณาดูว่านักเรียนจะเปรียบเทียบ วัฏจักรชีวิตปลาหางนกยูงกับผีเสื้อในเรื่องอะไรบ้างนะคะในที่นี้นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างเช่นการออกลูกคุณครูจะเปรียบเทียบเรื่องการออกลูกนะคะปลาหางนกยูงจะออกลูกเป็นตัวนะคะแต่ผีเสื้อจะออกลูกเป็นไข่นะคะคุณครูเปรียบเทียบเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะปลาหางนกยูงจะมีสองระยะก็คือระยะตัวอ่อนและก็ระยะตัวเต็มวัยนะคะส่วนผีเสื้อจะมีสี่ระยะก็คือระยะไข่ระยะตัวอ่อนระยะดักแด้และระยะตัวเต็มวัยนะคะคุณครูจะเปรียบเทียบในเรื่องตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยปลาหางนกยูงจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ ตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยอาจจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันผีเสื้อนะคะตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยจะต่างกันเพราะว่าตัวอ่อนมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ ต่อไปครูจะเปรียบเทียบในเรื่องแหล่งที่อยู่นะคะปลาหางนกยูงจะเจริญเติบโตในน้ำทุกระยะแต่ผีเสื้อจะเจริญเติบโตบนบกทุกระยะนะคะ พอเราทำแบบรูปแบบตารางแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเห็นข้อเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะคะ จากนั้นเราก็มาสรุปนะคะ จากการทำกิจกรรมพบว่าเมื่อไข่ของสัตว์เช่นผีเสื้อยุงได้รับการผสมพันธุ์นะคะจะเจริญเป็นตัวอ่อนและตัวอ่อนจะเจริญเติบโต ซึ่งในช่วงนี้ตัวอ่อนจะทำไมคะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างชัดเจนส่วนสัตว์เช่นปลาหางนกยูงช้างไม่มีการเปลี่ยนรูปร่างของตัวอ่อน เมื่อสัตว์เหล่านี้กลายเป็นตัวเต็มวัยจะสืบพันธุ์แล้วหมุนเวียนเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่เหมือนกันหรือต่างกันนะคะ การสรุปตรงนี้นะคะนักเรียนจะต้องศึกษานะคะสิ่งมีชีวิตทั้งหกชนิดมาก่อนนะคะถึงจะตอบตรงนี้ได้นะคะก่อนจะไปเรียนรู้อีกหนึ่งอย่างนะคะคุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนว่าหากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไปจะส่งผลต่อสัตว์อย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาตอบตอนที่เราเรียนรู้เสร็จนะคะ อ่ามาเรียนรู้กันเลยค่ะวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะคืออะไรนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็คือการเปลี่ยนรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดจนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัยสามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานและจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจึงจะเรียกว่าเป็นวัฏจักรนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือ หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น จระเข้ เต่า ผีเสื้อนะคะ สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัว ตัวอย่างอย่างเช่น โลมา สุนัข เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ เมื่อตัวเมียวางไข่ตัวอ่อนจะฟักออกจากไข่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีก ก็คือสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะกับมีสี่ระยะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่มีสามระยะก่อนว่าเป็นแบบไหนนะ ถ้ามีสามระยะนะคะ ระยะที่หนึ่งก็จะเป็นไข่ ระยะที่สองจะเป็นตัวอ่อน ระยะที่สามจะเป็นตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้ามีสี่ระยะบ้างจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะเริ่มจากไข่นะคะ เพราะยังอยู่ในในเรื่องของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะ ไข่แล้วเป็นอะไรคะ ตัวอ่อน จากนั้นก็กลายเป็นดักแด้นะคะ แล้วก็ระยะที่สี่สุดท้ายเลยก็คือตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเจาะลึกทีละระยะนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะนะคะ ระยะแรกก็จะเป็นระยะไข่นะคะ ก็คือระยะนี้จะต้องมีการนะคะ ปฏิสนธิกันระหว่างเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจินะคะ จากนั้นก็กลายเป็นตัวอ่อนนะคะ ก็คือระยะที่สอง ระยะที่สองนี้นะคะ เป็นระยะที่ที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่นะคะ เป็นตัวอ่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ระยะที่สามเป็นระยะสุดท้ายนะคะสำหรับสามระยะนี้นะคะ ระยะที่สามก็เรียกว่าระยะตัวเต็มวัยนะคะ เป็นระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และก็ขยายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ เป็นวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะ อย่างเช่น วัฏจักรชีวิตของไก่นะคะ ระยะแรกเป็นอะไรคะ เป็นไข่นะคะ ก็คือไข่ไก่ ระยะที่สองจะเป็นตัวอ่อนก็คือจะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ ระยะที่สามก็จะเป็นไก่ที่เป็นตัวเต็มวัยนะคะ อัดอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ วัฏจักรชีวิตของเต่า เริ่มจากอะไรคะเต่า ก็เริ่มจากไข่เหมือนกันนะคะ ไข่เต่า จากนั้นก็เป็นตัวอ่อนก็คือลูกเต่านะคะ แล้วก็ระยะที่สามก็เป็นตัวเต็มวัยก็คือเป็นเต่าตัวเต็มวัยนะคะ ต่อไปนะคะ แบบที่สองก็จะเป็น ก็จะเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มีสี่ระยะนะคะ ระยะที่หนึ่งก็จะเป็นไข่นะคะ ไข่ก็เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจินะคะ ระยะที่สองจะเป็นตัวอ่อนเหมือนกันนะคะ ก็คือเกิดจากการที่ลูกสัตว์ฟักออกจากตัวนะคะ หรือเราจะเรียกว่าเกิดจากการที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่นะคะ หรือเราจะเรียกระยะนี้ว่าระยะตัวอ่อนนะคะ ระยะที่สามจะเป็นระยะที่มีชื่อว่าดักแด้นะคะ เป็นแบบไหนคะดักแด้ คือตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นะคะ ระยะที่สี่นะคะ คือระยะตัวเต็มวัย เป็นแบบไหนคะ ตัวเต็มวัยก็เหมือนกันเลยค่ะ เป็นระยะสุดท้ายที่สัตว์เจริญเติบโต พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์นะคะ ตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะ ตัวอย่างอย่างเช่น แมลงปอนะคะ แมลงปอนะคะ เริ่มจากระยะที่หนึ่งก็คือไข่นะคะ ระยะที่สองก็จะเป็นตัวอ่อนนะคะ ระยะที่สามก็เป็นดักแด้ ระยะที่สี่เป็น แมลงปอตัวเต็มวัยนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะก็คือวัฏจักรชีวิตของแมลงวันนะคะ แมลงวันก็เริ่มจากไข่เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็เป็นตัวอ่อนก็คือเป็นหนอนนะคะ แล้วก็กลายเป็นดักแด้ ดักแด้เสร็จเป็นอะไรคะ เป็นแมลงวันตัวเต็มวัยนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ สองนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เมื่อกี้เราเรียนวัฏจักรชีวิตที่ออกลูกเป็นไข่กันแล้วนะคะ นี้เราจะมาเรียนวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวบ้างนะคะ ว่าจะมีกี่ระยะนะคะ อ่า นะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เมื่อตัวเมียตั้งท้องนะคะ ถึงเวลาคลอดลูกออกมานะคะ ก็จะกลายเป็นตัวอ่อนนะคะ จากนั้นตัวอ่อนก็จะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวจะมีแค่สองระยะนะคะ ก็คือระยะที่หนึ่งจะเป็นตัวอ่อน แล้วก็ระยะที่สองจะเรียกว่าตัวเต็มวัยนะคะ จะมีแค่สองระยะนะคะ อ่า เรามาดูระยะที่หนึ่งก่อนนะคะ ระยะที่หนึ่งตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกลูกสัตว์นะคะ หรือว่าตัวอ่อนคลอดออกจากท้องแม่นะคะ จะไม่ได้ออกจากเปลือกไข่นะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์ออกลูกเป็นตัวนะ คลอดออกจากท้องแม่ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ แต่จะมีขนาดเล็กกว่านะคะ อวัยวะในร่างกายยังทำงานไม่เต็มที่นะคะ ต่อไปนะคะ ระยะที่สองก็คือระยะตัวเต็มวัย ก็จะเป็นระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย มีหน้าตาเหมือนพ่อแม่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และก็ขยายพันธุ์นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวจะมีกี่ระยะคะ จะมีสองระยะนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น วัฏจักรชีวิตของม้านะคะ ม้า ออกลูกเป็นอะไรคะ เป็นตัวนะคะ ระยะที่หนึ่งจะเป็นตัวอ่อนก่อนนะคะ ระยะที่สองก็จะเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ต่อไปค่ะ วัฏจักรชีวิตของคน ก็เป็นเด็กก่อนถูกไหมคะ เป็นทารกก่อนนะคะ เป็นระยะที่หนึ่ง จากนั้นก็กลายเป็นตัวเป็นคนนะคะ เป็น พัฒนาไปตามอายุไปตามวัยนะคะ ก็เป็นระยะที่สองก็คือตัวเต็มวัยนะคะ ทีนี้นะคะ นอกจากเราจะเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละประเภทแล้วนะคะ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องการดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์ด้วยนะคะ นักเรียนมีวิธีการอะไรบ้างคะ ที่จะดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ก็คือเราจะต้องไม่ทำลายนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย วัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละช่วงแต่ละระยะแต่ละระยะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่ ไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหารนะคะ ไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและการค้า ไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนจำคำถามที่คุณครูถามก่อนที่จะเรียนรู้ได้ไหมคะ คำถามที่คุณครูถามว่า หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป จะส่งผลอย่างไรนะคะ นักเรียนตอบได้หรือยังคะ นักเรียนตอบได้หรือยังนะคะ หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์ระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป อาจจะส่งผลให้เกิดทำให้การเจริญเติบโตของสัตว์ไม่ครบวงจร ทำให้สัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถออกลูกออกหลานได้นะคะ หรืออาจจะสูญพันธุ์ได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ชั้นป .สาม มาให้นักเรียนดูนะคะ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่สอง คำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไร นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์จำได้ไหมคะ ที่คุณครูอธิบายมาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่ระยะแรกเกิดจนมีการเจริญเติบโตและพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์และให้กำเนิดไข่หรือตัวอ่อนได้ใหม่ จะเกิดวนเวียนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบแปด ให้นักเรียนวาดภาพวัฏจักรชีวิตของกบลงในกรอบนี้นะคะ แล้วก็บอกชื่อสถานะแต่ละระยะของวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ นักเรียนก็ไปสืบค้นมาว่ากบมีกี่ระยะแล้วก็วาดลงไปนะคะ ข้อที่สี่ การเจริญเติบโตของกบในระยะตัวเต็มวัย ช่วยให้กบสามารถมีชีวิตรอดในสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร นะคะ ตอบว่ายังไงคะ กบสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงตัวเต็มวัยแล้วนะคะ กบสามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถป้องกันตัวเอง และก็หลบภัยจากศัตรูในธรรมชาติได้แล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ในระยะตัวเต็มวัยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์เลื้อยคลาน ว่าเหมือนหรือต่างจากวัฏจักรชีวิตของกบลงในตารางนะคะ เขาจะมีหัวข้อเปรียบเทียบมาให้แล้วนะคะ จะมีหัวข้อ การออกลูก วัฏจักรชีวิต ตัวอ่อนตัวเต็มวัย แหล่งที่อยู่นะคะ กบ ออกลูกเป็นอะไรคะ เป็นไข่นะคะ สัตว์เลื้อยคลานออกลูกเป็นไข่นะคะ วัฏจักรชีวิตของกบเป็นอย่างไร มีกี่ระยะคะ มีสามระยะนะคะ จะมีระยะไข่ ระยะตัวอ่อน แล้วก็ระยะตัวเต็มวัยนะคะ สัตว์เลื้อยคลานมีกี่ระยะ มีสามระยะเหมือนกันนะคะ ก็คือระยะไข่ ระยะตัวอ่อน และก็ระยะตัวเต็มวัยนะคะ ตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยเป็นอย่างไรคะกบ ตัวอ่อนมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ สัตว์เลื้อยคลานไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ ตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยจะมีลักษณะคล้ายกันนะคะ ต่อไปค่ะ กบ แหล่งที่อยู่นะคะ ไข่และตัวอ่อนเจริญเติบโตในน้ำ เมื่อตัวเต็มวัยจะเจริญเติบโตบนบกนะคะ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ แหล่งที่อยู่ก็จะวางไข่บนบก สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะคะ อันนี้จะอยู่ในหน้าที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปสัตว์เลี้ยงที่ตนเองชอบและตอบคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่ง วาดวัฏจักรชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่ตนเองชอบลงในกรอบนี้นะคะ พร้อมอธิบายแต่ละระยะนะคะ ในที่นี้นะคะคุณครูยกตัวอย่างแมวนะคะ แมวเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ก็จะมีสองระยะคุณครูก็จะวาดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาตอบข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคำถามก็คือ อาหารของสัตว์ชนิดนี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะ แมวกินอะไรบ้างคะ แมวก็กินอาหารเม็ดนะคะ กินเนื้อปลานะคะ เนื้อปรุงรสแล้วก็ข้าวนะคะ ไปนะคะ ข้อที่สาม วิธีการเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลสัตว์ชนิดนี้เป็นแบบไหนคะ แมวเนี่ยเลี้ยงดูอย่างไรคะ ให้อาหารให้ถูกต้องนะคะ ให้เหมาะสมกับเวลาแล้วก็ช่วงวัยด้วยนะคะ แล้วก็ให้เหมาะสมกับสายพันธุ์ของสัตว์ด้วยนะคะ ฝึกให้กินเป็นเวลา ฝึกให้ขับถ่ายเป็นที่เป็นทางนะคะ จัดหาพื้นที่ให้เขาได้ผ่อนคลายนะคะ ได้วิ่งเล่นได้เดินนะคะ แล้วก็แปรงขนบ่อยๆนะคะ กำจัดขนที่หลุดร่วง ฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจสุขภาพให้กับแมวสม่ำเสมอด้วยนะคะ ข้อที่สี่ ในชีวิตประจำวันของนักเรียน การเลี้ยงสัตว์มีประโยชน์อย่างไรนะคะ อ่ะ การเลี้ยงสัตว์มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ก็จะฝึกความรับผิดชอบของเรานะคะ เพราะเราเอาเขามาเลี้ยงแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบนะคะ ตื่นมาให้อาหารนะคะ เก็บกวาดนะคะ พวกมูลสัตว์ต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พาไปเดินเล่นอะไรต่างๆนะคะ ฝึกให้เราเป็นคนมีความรับผิดชอบ แล้วก็ฝึกให้เราเป็นคนที่มีความอ่อนโยน รู้จักเสียสละนะคะ รู้จักเห็นอกเห็นใจ แล้วก็มีความเมตตาต่อสัตว์นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมท้าทายการคิดขั้นสูงมาให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ จากภาพนี้นะคะ แม่เนี่ยได้พาลูกไปหาหมอใช่ไหมคะ ลูกก็ปวดหัวใช่ไหมคะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าจากอาการเบื้องต้นนะคะ น้องเป็นไข้เลือดออกนะคะ แล้วคุณหมอก็ยังแนะนำคุณแม่บอกว่าให้กลับบ้าน ให้ไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง หากแม่ของน้องออฟนะคะ เด็กที่ไปหาหมอเมื่อกี้ชื่อออฟนะ หากแม่ของน้องออฟกำจัดยุงลายในบ้านด้วยสเปรย์ฉีดยุง จะสามารถกำจัดยุงที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกได้ทั้งหมดหรือไม่นะคะ กำจัดได้ทั้งหมดไหมคะ ไปเอาสเปรย์ไปฉีดยุง ไม่สามารถกำจัดได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการฉีดสเปรย์เป็นการแก้ปัญหาที่กำจัดเฉพาะตัวเต็มวัยของยุงนะคะ จะต้องไป อ่า ไปกำจัดที่ต้นตอเลยก็คือจะต้องไปกำจัดตั้งแต่เป็นอะไรคะ เป็นลูกน้ำถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง หากวัฏจักรชีวิตของยุงลายในช่วงใดช่วงหนึ่งถูกกำจัดนะคะ จะส่งผลกระทบกับยุงลายอย่างไร และนักเรียนควรกำจัดวัฏจักรชีวิตของยุงลายในบ้านหรือไม่อย่างไรนะคะ มีมีสองคำถามนะคะ อ่ะ นักเรียนทำอย่างไรคะ ทำให้วัฏจักรของยุงลายหยุดชะงักและไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ ควรกำจัดวัฏจักรชีวิตของยุงลายในบ้าน โดยทำลายแหล่งน้ำที่ขังนะคะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งที่เพาะพันธุ์ยุงลายได้นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดไข้เลือดออกนะคะ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่คุณครูสั่งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ ในเรื่องการประกอบวัตถุและการเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะคะสำหรับวิดีโอนี้คุณครูขอขอบคุณนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูและเข้ามาศึกษานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ PowerPoint สวยๆ จากบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะคะ ภาพสวยๆ จาก Google และหนังสือวิทยาศาสตร์แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ชั้น ป สาม สำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ